สวัสดีค่ะ วันนี้ดูดวงกับแม่ต้นนะคะ เราจะมีแม่หมอปอมมี่มาร่วมด้วยอีกหนึ่งคนในการที่เราจะมาพูดคุยอะไรกันเรื่องแต่ละเรื่องแต่แต่ละราศีในเรื่องเอ่อเรื่องการงานการเงินความรักอะไรหลาย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ๆ อย่างเนาะและต่อไปเราก็จะมีคอนเทนต์อย่างอื่นอีกอ่าทีนี้ให้แม่หมอปอมมี่ค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะก็
แนะนำตัวนิดนึง
ค่ะชื่อแม่หมอปอมมี่คเนศาสตร์นะคะ ก็ใช้หลักศาสตร์เขาเรียกอะไรหลักการพยากรณ์นะคะ ก็จะเป็นศาสตร์ของไพ่พระพิฆเนศนะคะ แบบนี้เลยนะคะนะแบบนี้นะคะก็จะเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะเป็นศาสตร์ของโดมิโนด้วยนะคะ จะเอามาร่วมพยากรณ์กันนะคะ
อืม
เพื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้แบบรู้ถึงการงานการเงินความรักสุขภาพที่แบบชัดเจนขึ้นนะคะ
ค่ะอืมมาตอนนี้เรามาเริ่มที่ราศีเมษ
ได้เลยค่ะ
เนาะราศีเมษนะคะ เรื่องการงาน
การงานก่อน
การงานของราศีเมษในเอ่อเดือนสิงหาจะเป็นอย่างไรอันเนี้ยอันนี้เราได้ทักษะเราได้ตนุ
ช่วงเดือน อื
อืมตนุคือต้องอยู่ที่ตัวเราเองเนาะว่า
ม ที่ตัวเรา
ควรจะทำยังไงอืม
อ่ะ
ตนุเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วเพราะว่า
<laughs>
ไม่ค่อยใส่ใจกับคนอื่นไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะมีการทำงานอะไรเนี่ยไม่ค่อยปรึกษาคนอื่นทำเองอ่าแล้วของแม่
อืม อืมคิดเยอะนะคะ
เออคิดเยอะ
เนาะเพราะว่าถ้าบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยค่ะไพ่พระพิฆเนศก็จะบอกว่าในเรื่องของการงานเขาจะค่อนข้างจะคิดเยอะนะคะ
อือหือ
แล้วก็เหมือนแบบทำอะไรมันมันทำติดเล่นไปหน่อยเนาะอาจจะต้องแบบจริงจังนิดนึงนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ทั้งนี้นั้นถ้าอยากได้ผลงานที่ออกมาดี ก็คือเหมือนที่ทักษะบอกเลยว่าเป็นตนุคือตัวตนของคุณเอง
อืม
พยายาม action พยายามลุกขึ้นมาแบบมีไฟ อย่าคิดเยอะ
อย่าคิดอืม <laughs> ปรึก
ในบางเรื่อง <laughs> นะแต่ก็คิดเยอะบ้างในบางเรื่องก็ดี
ปรึกษาคนอื่นบ้างอย่าคิดคนเดียวเออเองคนเดียวไม่ค่อยโอเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้ว ใช่แล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้ค่ะการงานของคุณถ้ารู้สึกหมดพลังค่ะแม่
อือหือ
จะต้องไป relax นิดนึงนะคะ relax ผ่อนคลายหาความสุขนิดนึงเพิ่มเพิ่ม
อืม
energy ตัวเอง
เครียดไปหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
อ่ะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน
การเงิน
การเงินนะคะอ่ะหยิบต่อหยิบต่อไปขอเป็นหนึ่งใบพอพระพิฆเนศนะคะอ่านอ่านอันนี้ปอมขึ้นก่อน <laughs> การเงินนะต้องบอกว่าจริงๆการเงินของคุณในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ
อ่ะ อ่ะฮะ อ่ะ อ่ะค่ะเลย อือหือ
ถ้ารู้สึกติดขัด
อือหือ
เคล็ดลับง่ายๆเลยให้คุณสวดมนต์บทพระคาถาเงินล้านนะคะ
อือหือ
อาจจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีคนเข้ามา
อือหือ
ช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้วยนะคะ
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องการเงินคุณน่ะยังติดแต่เรื่องเก่าๆอื
ใช่ อืม อ ม เหมือนกันเลย
ม
เครียดเนาะ
อืมเครียดเครียดมาจากเรื่องการงานเครียดเกินไปตอนนี้ใช้เงินเก่า
อืม ใช่ อืม
อยากจะทำงานใหม่แต่ก็ยังเครียดยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีใช่ไหมคะอืม
ใช่นี่แหละเลยเป็นจุดของการที่จะต้องสวดมนต์นิดนึงนะคะกระตุ้นกระตุ้นในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ
สวดครับ อืมสวดคาถาเงินล้าน อย่างน้อยวันหนึ่งสามจบ
ใช่แม่
อ่าก่อน
แล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ การสวดมนต์อ่ะ มันจะเป็นการให้เรามีสติสมาธิ เวลาเราจะหยิบจ่ายใช้สอย
อือหือ
มันจะได้มีสติมากขึ้นนั่นเองนะคะ
อืมสติ <laughs> อืมค่ะ
อืม ต่อไป
อ่า
ต่อไปเป็นเรื่องของ
เรื่องของ
ความรักอืมอันนี้คาดไม่ได้เลยความรักนะคะ
ความรักอือ ฮึ อ่ะ
อ่ะ อ่ะ ปอมก่อนละกันนะคะก็ความรักนะคะ
อ่ะอ่ะอาจารย์อืม
เดี๋ยวเราบอกเป็นคนโสดแล้วก็คนมีคู่ไปเลยเนาะนะคะ
อือหือ
ส่วนคนโสดนะ ต้องบอกว่าในความรักของคุณในเดือนสิงหานี้นะคะ ของคนราศีเมษนะคะ ก็จะบอกว่ามีคนเข้ามาจีบ มาพูด มาคุย มาเจรจาบริหารเสน่ห์ตัวเองให้ดีๆ มีแบบเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดมากๆนะคะ
แต่ต้องบอกว่าให้ระวังคนเก่าจะกลับมาด้วยอืมไม่ว่าจะคนโสดหรือว่าคนมีคู่อาจจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าอืมคนกิ๊กเก่าคนรักเก่ากลับมาหาอะไรอย่างนี้
ใช่ อื ม อาจจะ เออ <laughs> เขาเรียกว่าถ่านไฟเก่ายังร้อน
อ่าประมาณนั้น
<laughs> ระวังถ่านไฟเก่าด้วยนะคะ
ใช่
อ่ะ ส่วนคนมีคู่แล้วนะคะก็ให้ระวังเรื่องของการแบบข่มกัน
อือหือ อืม
ข่มกันนิดนึงนะคะ มีอะไรให้คุยกัน มีอะไรให้พูดกันตรงๆนะคะ แบ่ง แบ่งเบา เขาเรียกอะไรนะ เอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะใช่
เพื่อเข้ามาใส่ใจเรา ใช่มีปัญหาเรื่องอะไรเป็นปัญหาเรื่องคนเก่าไง
คนเก่าอ๋อช่วงนี้อาจจะรู้แบบ
เออ คนมีคู่อ่ะเออ
คนมีคู่อาจจะรู้สึกอึดอัดกับคนที่อยู่ด้วย แล้วพอแบบ
อืม
เอ้ย อาจจะมีคนเก่าวนเวียนมาเลยรู้สึกแบบด
เข้ามาคุยอืมก็เลยแบบอืมี อะไรเนี่ยมาอีกแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทำให้มีปัญหากัน
<laughs> ไม่ได้นะคะเราจะต้องแบบ ระวังนิดนึงเนาะนะคะ
อืมค่ะ
ความรักเป็นอะไรที่ใครรอคอยเนาะตอนนี้
<laughs>
<laughs> นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพอ่ะ
อ่ะ ให้แม่ก่อน
สุขภาพอ่ะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องการเอ่อไม่ค่อยได้ทำบุญทำทานแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องโรคเก่าโรค
อืม อืม อืม
ที่เราเคยเป็นมาแล้วอ่า
ค่ะ โรคเก่าๆมีโอกาสกลับมา
ใช่
เนาะ อ่ะ เหมือนกันนะคะไพ่ก็จะบอกเหมือนกันเลยนะคะความมหัศจรรย์ของการพยากรณ์ก็คือศาสตร์แต่ละศาสตร์จะมีเสน่ห์แล้วก็เหมือนกัน
อืมหือ อือหือ
เวลาการออกคำพยากรณ์มันจะออกมาแบบเหมือนกันคล้ายกันใช่ค่ะส่วนอันเนี้ยสุขภาพบอกว่าให้ระวังเรื่องของโรคเก่าๆระบบน้ำในร่างกายด้วยนะคะก็
ไปในทางเดียวกัน อืม เก่าอ่า หรือโรคมาจากพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ยกรรมพันธุ์อะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนะคะก็ให้ระมัดระวังนิดนึง แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีความเสี่ยงก็ไม่ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะ
อืมใช่ไหม
ฉันจะมีโรคอะไรกลับมาไหม ไม่ต้องนะคะก็แค่ให้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะคะ
อืม ใช่ ค่ะ
ส่วนที่สำคัญบอมว่าทุกคนต้องรอคอยอีกอย่างค่ะแม่ นั่นก็คือโชคลาภใช่
โชคลาภ <laughs> มีไหม
<laughs> นะคะ จะมีโชคลาภไหมนะคะ ในเดือนสิงหานี้นะ
อืม งวดงวดวันที่หนึ่งมีไหม
อ่ะมีหนึ่งมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งจะมาไหมคะงวดนี้
เออดูซิ
อ่ะให้แม่ก่อนเลย
อืม ท่าทางจะยาก
<laughs> อืม
เพราะได้ กรรมะ
อืม
กรรมะก็คือเราอ่ะจะต้องหาไม่มีโชคลาภไม่มีลาภลอยต้องทำด้วยตัวเองต้องทำงานทำการด้วยตัวเองหาเงินเอองาน
ค่ะ อ๋อ งาน งานเนาะ อาจจะได้โชคลาภจากการงาน อ่ะ ดูไพ่
นั่นอืม
มีความมหัศจรรย์ของไพ่ โชคลาภจริงๆแล้วยังไม่เด่นนะคะ
อือหือ เดี๋ยว
คนราศีเมษนะคะก็
อือหือ ใช่
อาจจะต้องเน้นไปทางงานก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปเสี่ยงโชค
อืม
คุณอาจจะโชคดีในเรื่องของงานก็ได้เนาะโชคลาภมาจากในเรื่องของงาน
อืม เรื่องของงานเออ
ใช่ค่ะ โชคลาภจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ถูกรางวัลถูกแบบมีโชคมีลาภแค่นั้นเนาะแม่เนาะ
อือหือ ลาภลอยไม่ต้องไปเสี่ยง
ลาภลอยลาภปาก
อืม
<laughs> ส่วนมากเราจะได้ลาภปากนะคะเออนะก็อันนี้เท่ากับว่าคุณจะมีโชคลาภในเรื่องของการงานหรือว่าสิ่งที่คุณต้องทำเองมากกว่านะคะ
ค่ะ อะฮะ ใช่ค่ะ
ก็เลี่ยงๆการเสี่ยงโชคไปก่อนในช่วงนี้
อือฮึ
นะคะ
อา
ใช่นะคะ
อา
แล้วคนราศีเมษต้องมีอะไรระวังไหมคะแม่
คิดว่ามีอะไรดีคะ ลองดูซิราศีเมษมีอะไรระวัง
อ่ะมาลองลองหยิบหยิบพร้อมกันหนึ่งสองสามปิช
อาจ๊ะ อืม ก็อย่างที่บอกแหละว่า ส่วนมากจะเป็นเรื่องคนเก่าๆเรื่องอะไรอะต่ออะไร
<laughs> อืมใช่
ส่วนมากจะเป็นอะไรที่ เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วมันจะกลับมาวนเวียนกลับืมาอีกเหมือนกันไหม
อ มอืมอืมอืม ใช่ไพ่ก็บอกว่าอาจจะมีเรื่องเก่าๆคนเก่าๆปัญหาที่แบกรับไว้เยอะๆโดยการเหมือนแบบบางทีไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกออกไปอะไรแบบนี้เนาะนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือความคิดนั่นแหละเนาะความคิดของตัวเองการแบบเขาเรียกว่าถ้าใครช่วงนี้มีอารมณ์เหมือนความแบบเป็นโรคซึมเศร้าก็
อา อืม อือฮึ อือฮึ ใช่ <unintelligible> เออ
อาจจะต้องอย่าอยู่คนเดียวเนาะให้หาเพื่อนหรือหา buddy หรือหาอะไรที่แบบ
อา
มีความสุขทำด้วยนะคะในช่วงนี้
ไปทำอะไรที่มันรีแลกซ์ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอาอย่ามัวแต่จมอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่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  ใช่ค่ะ นั่นแหละแล้วก็อย่ายึดติดกับอดีตถ้าที่สำคัญเลยในราศีเมษนะคะตั้งแต่เราพยากรณ์กันมาจะบอกได้เลยว่าให้ระวังเรื่องของการยึดติดกับอดีตแล้วก็คนเก่าๆอะไรเก่าๆที่มันแบบผ่านมาแล้วเนาะให้มันแบบ
อื ม <unintelligible> อือฮึ ใช่ อือฮึ
ทิ้งไปนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่
อืม ถูกต้อง อา
<laughs> นะคะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ
นะคะอา อะฮะ อา
อ่ะ
สำหรับราศีเมษนี่ก็
ค่ะ
จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ